โอ้โหมาดู ต้นแคต้นนี้ฮะ <coughs> ก็เป็นแคเตี้ยที่มีอายุหลายปีมากๆนะ ต้นก็ถือว่าเนี่ย ใหญ่พอสมควรนะ มันก็จะสูงประมาณสัก สองสาม เมตรแหละ แต่ว่า เราไม่ให้สูงเกิน สองเมตร นะเราก็ตัดตลอด ตัดทำสาวตลอดพอแก่หมดสภาพก็ ตัดทำสาวตลอดเนี่ย สุดยอดนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าๆก็ ริมรั้วริมสวนนะ นะมาจิบกาแฟสบายๆกันวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะนะ ก็ผ่อนคลายอีกวันหนึ่ง ไม้ที่อยู่ข้างหลังของน้าเล็กก็คือ แคเตี้ยนะ ต้นนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วอายุมันน่าจะประมาณ สามสี่ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็น ผักที่ ให้ผลผลิตดีมากๆนะ ดอกก็ดกยอดก็ดก นี่ สุดยอดจริงๆ นี่แหละครับผักของเราที่อยู่ในรั้วในสวนเนี่ย บางอย่างถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะ เก็บกิน หมดชุดก็รออีกปีหนึ่ง หรือว่าบางอย่างก็รอมันโอ้ยสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆก็ไม่สามารถที่จะ เก็บกินได้หรือเก็บกินลำบาก แต่เนี้ยก็เป็นวิธีการที่เราจะสามารถเก็บกินได้ตลอด เอาเดี๋ยวไปดูฮะทำความแก่ความเก่าของ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ถือว่าดกมากๆนะ ให้ผลผลิตดีจริงๆฮะต้นแคเนี่ย ก็เป็นผักสมุนไพรอย่างดีฮะ คนไทยก็รู้จักกันดีนะ รสชาติดีเอามาแกงส้มมา ทำน้ำพริกเอ้ยต้มต้มจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้นะสารพัด ยอดสวยฮะนะ นี่ตัดแต่งไปประมาณสักเดือนหนึ่งละนะ เริ่มแตกยอดมาใหม่นะ เนี่ยหลายคนอาจจะไม่กล้านะว่าเอ๊ะเราตัด เนี่ย มันจะขึ้นใหม่ไหมเพราะกิ่งมันแก่แล้วนะนี่ แต่พอตัดแล้วเนี่ย มันขึ้นใหม่เลยฮะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เลยเนี่ยขึ้นสี่ กิ่งนี้ก็ขึ้นหนึ่ง กิ่งนี้ขึ้นหนึ่งแต่ว่า กิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ตามข้อใบเนี่ยเนี่ยตามก้านใบเนี่ยมันก็จะขึ้นซอกเนี่ย แต่กิ่งอีกกิ่งหนึ่งนี่ฮะ กิ่งใหม่อีกอันนี้กิ่งใหม่อีก โอ้โหนี่ได้ยอดเยอะมากๆเลยนะในแต่ในแต่ละกิ่งนะ เนี่ยฮะ เนี่ยพอมีซอกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด แตกหน่อใหม่ แตกกิ่งใหม่ ได้ยอดเยอะเนี่ยกำลังสวยๆทั้งนั้นเลย คือถ้าเราเด็ดกินยอดมันก็จะแตกกิ่งใหม่เพิ่ม แต่ถ้าเราไม่แตกไม่ไม่ตัดกิ่งนะไม่เด็ดกิ่งมากินมันก็จะ สูงขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็จะมีดอก นะสามารถทำให้เราเก็บกินได้ นี่แหละครับก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราทำประจำนะ หลายคนไม่กล้าตัดนะก็แนะนำว่า อยากกินง่ายๆนะก็ต้องตัดให้ความสูงที่พอเหมาะกับเราหยิบได้ง่ายๆ ไม่นานฮะ ตัดแค่เดือนเดียวนะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ประมาณสองเดือนก็จะได้เห็นดอกของเขานะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราตัดแล้วเราต้องเติมปุ๋ยด้วยนะ ถึงจะ ได้แบบว่า สวยงามได้ กิ่งเยอะ เพราะว่าเขาก็ต้องการอาหารที่จะไปสร้าง ยอดใหม่เหมือนกัน อ่ะครับผมวันนี้ก็มีสาระดีๆความรู้ดีๆมาฝากกันนะมุมกาแฟของน้าเล็กนี่แหละ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ